สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีต กรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 1 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 1 ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือน 1 นะครับปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของกับข่าวเมาส์มอย นางเอกซุปตาอักษรย่อเลิกสามีไปคบดาราหนุ่มสายพญานาคก่อนจะเลิกกันไปคบพระเอกก้ามปูนะครับ สายหมู่นะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณกับคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์นะครับก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ กันสักนิดหนึ่งนะครับตกเป็นกระแสข่าวเมาส์มอยนะครับอักษรย่อนางเอกซุปตาเลิกสามีไปคบดาราหนุ่มสายพญานาค ก่อนจะเลิกกันไปคบกับพระเอกก้ามปูสายหมู่นะครับ <coughs> ซึ่ง คนถูกโยงก็คือคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณกับคุณเอพศินและคุณอ้ำอธิชาตินะครับ ไม่รอให้เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์กันนานนะครับคุณมดดำคชาภาเผยเองปมโยงสัมพันธ์เจนี่อ้ำอธิชาติฝ่ายชายมาระบายทันทีแล้วกลับไป รับโดนถามเยอะนะครับในรายการแฉนะครับวันที่ 29 พฤศจิกายน 67 ที่ผ่านมาคุณมดดำคชาภานะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าคนเจอหน้าฉันปุ๊บถามฉันอ้ำอธิชาติกินกับเจนี่เทียนโพสุวรรณเหรอบ้าเหรอมันไม่มีวันกินกันได้เจนี่ไปกินกับเอพศินเหรอฉันบอกไปกันใหญ่มีอักษรย่อเหมือนเจนี่มากินกับอภิชาติ คนก็ถามอ้ำเป็นยังไงมันรู้ว่ากล้องมาปุ๊บมันก็วิ่งหนีกลับไปนะครับมดดำยังกล่าวต่ออีกว่านางเอกนางไม่เคยออกมาเจอ คนเลยนะแฉยังไม่มาเลยมาก็อยู่ฉากหลังนะครับมดดำยังคงสงสัยความสัมพันธ์อ้ำอธิชาตินัดมีเรียหลังทอดกฐินคนละวัดเลิกกันไหมนะครับที่แน่ๆเอพศินได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับว่าตนกับคุณเจนี่นั้นไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งนะครับขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณเจนี่ กับคุณอ้ำอธิชาติกันนะครับ คุณเจนี่เทียนโพสุวรรณเกิดวันที่ 11 กันยายน 2524 นะครับตรงกับวันศุกร์ขึ้น 13 ค่ำเดือน 10 ปีละกาอายุปัจจุบันคือ 43 ปี 2 เดือนกับ 21 วันนะครับย่าง 44 คุณอ้ำอธิชาติเกิดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2524 ตรงกับวันศุกร์แรม 1 ค่ำเดือน 3 ปีวอกในทางสากลนั้นเป็นปีละกานะครับยังไม่ขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ยังคงเป็นปีนักษัตรเดิมอายุปัจจุบันคือ 43 ปี 9 เดือน กับ 12 วันย่าง 44 นะครับเดี๋ยวเรามาดูความเป็นไปได้จากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณเจนนี่นั้นเกิดวันศุกร์คุณอ้ำอธิชาติก็เกิดวันศุกร์นะครับเป็นวันเดียวกันเลยบุคลิกนิสัยความชอบคล้ายๆกัน เดือนเกิดคุณเจนี่มีดาวอังคารกลุ่มคุณอ้ำก็มีดาวอังคารกลุ่มนะครับบุคลิกความชอบไลฟ์สไตล์ก็คล้ายๆกัน เช่นเดียวกันนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุจุดคุณเจนี่จุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยพันธุนั้นเป็นบริวารในทางทักษะคุณอ้ำอธิชาติจุดนี้ดีเสียพอๆกันนะครับข้อดีก็คือพันธุเป็นอยู่ฐาน16 โสรสมหามงคลส่วนข้อเสียนั้นพันธุไปกระทบพยยะนะครับความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณเจนี่จุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับด้วยเป็นดาวศุกร์มีความไม่เสถียรแฝงอยู่ในนั้นคุณอธิชาติก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวศุกร์ประเคราะห์ส่วนข้อเสียลาภะนั้นไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนไม่แน่นอนนะครับความเป็นคู่ครองปัตตนิคุณเจนี่จุดนี้ถือว่ามีความเสียหายนะครับด้วยปัตตนินั้นไปกระทบหมาบาดในอังควิชาไม่สมบูรณ์ในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับร่วมกับปัตตนิเป็นเดชในทางทักษะด้วยมักจะมีปัญหาในเรื่องของความแข็งกร้าวหรือความไม่ลงตัวในการครองคู่คุณอ้ำอธิชาติจุดนี้ก็ถือว่ามีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับด้วยจุดที่1นั้นปัตตนิไปกระทบมรณะถ้าแต่งมีโอกาสหย่าร้างนะครับจุดที่2ปัตตนิซ้อนด้วย11ราชาโชคการแต่งงานจะไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับปัตตนิกระทบทาสาในอังควิชามีความยากลำบากในการครองคู่นะครับ ในช่วงอายุจรของคุณเจนนี่เนี่ยช่วงอายุ 43 ย่าง 44 คือราวกันยา 2567 ถึงกันยายน 2568 เรื่องความรักครั้งใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษะรวมทั้งปัตตนิและพิริยังในอังควิชาเป็นอุตสาหะในทางทักษะด้วยอยู่ร่วมกันนะครับในดวงชะตาของคุณอ้ำอธิชาติช่วงอายุ 43 ย่าง 44 คือเวลากุมภาพันธ์ 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 นะครับมีปัญหาโทษนะครับ67 ถึง 68 นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองรักเก่านะครับด้วยปัตตนินั้นไปกระทบอุตสาหะในทางทักษะรวมทั้งยังไปกระทบมรณะร่วมอยู่ด้วยนะครับเรื่องราวของปัญหาความรักครั้งเก่าของคุณอ้ำอธิชาติจะมีความชัดเจนถึงขั้นแตกหักนะครับกับคนรักเดิมจะอยู่ในช่วงอายุ 44 ย่าง 45 คือราวกุมภาพันธ์ 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 ช่วงอายุ 43 ย่าง 44 เนี้ยเรื่องความรักครั้งใหม่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษะมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าดีนะครับด้วยบุคลิกความชอบรสนิยมมีความใกล้เคียงกันนะครับเกิดวันศุกร์เหมือนกันคู่เดือนเกิดก็เป็นดาวอังคารดาวเดียวกันอีกนะครับบุคลิกความชอบรสนิยมไลฟ์สไตล์ก็ใกล้เคียงกันนะครับความมั่นคงคู่ คุณเจนี่ดูจะมีภาษีกว่าคุณอ้ำนิดหนึ่งความมั่นคงครอบครัวนะครับคุณอ้ำก็จะดูมีภาษีกว่าคุณเจนี่นิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับความเป็นคู่ครองต้องถือว่าทั้งสองคนมีความไม่สมบูรณ์ในการครองคู่ในดวงชะตาของคุณอ้ำอธิชาติจะไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวนะครับในช่วงอายุจรของคุณเจนี่ช่วงอายุ 43 ย่าง 44 เนี่ยคือราวกันยายน 2567 ถึงกันยายน 2568 เรื่องความรักครั้งใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตาของคุณอ้ำอธิชาติช่วงอายุ 43 ย่าง 44 คือราวกุมภาพันธ์ 2567 ถึงกุมภาพันธ์ 2568 จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ของคู่ครองเก่านะครับปัญหาความรักครั้งเก่าของคุณอ้ำอธิชาติจะมีความชัดเจนอาจถึงขั้นแตกหักกับคนรักเดิมจะอยู่ในช่วง 44 ย่าง 45 คือราวกุมภาพันธ์ 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 นะครับในช่วงอายุปัจจุบัน 43 ย่าง 44 เนี่ยเรื่องความรักครั้งใหม่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับมองโดยภาพรวมแล้วดูจากดวงชะตาถือว่ามีความเป็นไปได้นะครับด้วยมีความลงตัวหลายๆเกณฑ์ในชะตารวมกันนะครับแต่ที่เป็นประเด็นก็คือคุณเจนนี่นั้นต้องถือว่ามีความชัดเจนในเรื่องของสารภาพคือโสด 100% นะครับแต่ถ้าว่าคุณอ้ำอธิชาติปัจจุบันยังถือว่ามีคู่อยู่แต่อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะคลุมเครือท้ายสุดนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้มีโอกาสเป็นคู่จิ้นได้ไหมถ้าดูจากดวงชะตาต้องขอตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าถามต่ออีกว่ามีโอกาสเป็นคู่จริงได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าไม่แน่ใจที่สำคัญต้องรอความชัดเจนจากคุณอ้ำอธิชาติเมื่ออายุ 44 ย่าง 45 คือหลังกุมภาพันธ์ 2568 ไปแล้วนะครับส่วนเส้นทางความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนจะเป็นไปในทิศทางใดก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 0811599996 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ 1,000 บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำรายการไว้มากเกือบ400 คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ